ครับ สวัสดีครับ ผม นาย Salit Butnain สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดปราจีนบุรีเขตสาม อำเภอกบินทร์บุรี อำเภอนาดีครับ แต่ตรงนี้ครับ ที่เรานำเสนอกันมาเมื่อปีกว่าๆมาละ เรื่องโครงการของคทช ที่ดินทำกินที่ได้รับที่ดินมาจากสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านนะครับ นี่บ้านในสมาน ซึ่งผมก็ดีใจครับที่ บ้านเนื้อที่ตั้งเกือบห้าสิบตารางเมตร หน้ากว้างสี่เมตร ลึกไปตั้งสิบสองเมตรเนี่ย สิบสอง สี่ สี่สิบแปด มีนกชงนกชานอีกก็ตกห้าสิบตารางเมตร ห้าสิบตารางเมตรถ้าซื้อด้วยเงินก็ต้องไม่ต่ำกว่า สี่ห้าแสนบาทนะ นี่ไม่รวมค่าที่ดินนะครับ แต่วันนี้เราสร้างเงิน แล้วแกก็ได้ข่าวว่า ทั้งร่วมด้วยช่วยกัน ทั้งจิตอาสา ทั้ง ทั้งการบริจาคบ้างนิดหน่อยจากความช่วยเหลือของภาคสังคมเนี่ย ตอนนี้ตาสมานในสมานนี่เท่าที่ทราบเป็นหนี้ไม่ถึงหมื่นบาท นะครับ บ้าน ก็เป็นคุณภาพชีวิตอย่างหนึ่ง และเป็นพลังในการทำมากิน เนี่ยบ้านเนื้อที่บริเวณตั้งหนึ่งงานนะครับ เนื้อที่ตั้งหนึ่งงาน ซึ่งได้รับการอนุมัติของที่รับพัสดุ นะครับ นี่ก็เป็นความเมตตาของรัฐบาล ส่วนทางด้านนู้นครับ อีกสามงาน ก็เป็นที่ทำกิน ซึ่งก็ไปปลูกผักปลูกพืชเศรษฐกิจที่จะได้ยังชีพต่อไปนะครับ ผมในฐานะของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ดีใจครับ ที่ วันนี้ ทำเสร็จแล้วอยู่ได้เนี่ยเห็นบ้านนางนงรักสีปูนแห้งนะครับนั่นอ่ะก็ทั้งอยู่แล้วบ้านเนื้อที่ก็ไม่ต่ำกว่า ห้าหกสิบ ตารางเมตรใหญ่ด้วย ลึกเข้าไป นะครับ เป็นหนี้อยู่ไม่กี่หมื่นสองหมื่นบาทนี่ก็ถือว่านะครับแต่แถมยังมีที่ทำกินอีกทั้งสามงาน แต่บริเวณแถวนี้ก็บ้านที่มาอยู่แล้วก็ทีนี้ก็ยังมีขาดอุปสรรคอย่างที่บอกนะครับภาครัฐก็ ทำงานแบบไม่บูรณาการ จนณวันนี้ จนประชาชนอยู่เขาได้ละ หม้อไฟก็ยังไม่มาเลยครับ ขอกันมาปีกว่าละ นะครับ ก็ล่าช้านี่แหละครับ การทำงานของภาครัฐ ผมหวังเหลือเกินว่า ภาครัฐก็ควรจะขฉับกระเฉงหน่อย ประชาชนยากจนยิ่งภาวะโควิด สิบเก้า ระลอกสามเนี่ย คนจะตกงาน นะครับ ต้องกลับพื้นภูมิลำเนา แล้วเราก็มีความเป็นโชคดีครับ อย่างน้อยสิเรามีที่ทำกิน มีรายได้พื้นฐาน นะครับ แล้วก็อยู่บ้านนอกนี่ก็ปลอดภัยจากโควิด เพราะเราเว้นระยะห่างกันอยู่แล้ว ด้วยธรรมชาติของการเป็นอยู่ นะครับ หวังเหลือเกินว่าในวันนี้นะครับ นี่โครงการหนึ่งซึ่งจะต่อยอดแล้วคาดการณ์ว่าเรากำลังจะ ทำให้มันที่อยู่อาศัยอีกซึ่งมี คนอีกเป็นจำนวนที่ยังต้องการที่อยู่อาศัยที่กำลังจะสร้างต่อไปแต่ในภาวะ ของโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ลำบากครับ คนที่จะมาร่วมน้ำใจด้วยปัญหาเศรษฐกิจความยากจนนะครับเวลาแล้วการมาอยู่ร่วมกันก็อาจจะทำให้ทุกคนไม่อยากใกล้ชิด เชื่อว่า คงอีกไม่ ไม่นานครับเราจะเริ่มหลังต่อต่อต่อไปด้วยโมเดลในเรื่องของ ร่วมด้วยช่วยกันจิตอาสาธนาคารเวลา นะครับ การ ร่วมมือร่วมใจของ พื้นฐานของชุมชนแล้วก็หมู่บ้านครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ